ตัวอย่างเต็มรักร้ายนายเสพติดมาแล้วฮะ
กูอยู่กับมึงมาเป็นเดือนแล้วอ่ะ กูไม่เคยเห็นมึงสไลด์หนอน
ถึงกูทำกูก็ไม่ให้มึงเห็นปะ
เฮ้ยเขาบอกว่า ถ้าเพื่อนชายช่วยแม่งเพิ่มสมรรถภาพทางเพศนะเว้ย
แรงตั้งแต่ต้นเลยเนี่ย เป็นซีรีส์วายที่น่าจับตาแห่งปีฮะเรื่องนี้
จริงหรือมันแกล้งหลับวะ
รู้ปะว่าป๊อปอ่ะมันมีองค์ตอนที่มันหลับอ่ะมันจะมีอีกคนนึงมาเรียนแทน
มึงเป็นยาอ่อนปะเนี่ย ตะกะโคตรป่วยเลยหรือมึงกินยาผิดซองมาเรียน
เออก็กูป่วยเนี่ยแหละกูเลยต้องกินยาเยอะๆแล้วมึงอ่ะก็เป็นยาสำหรับกูเพราะกูเริ่มที่จะเสพติดการแกล้งมึงแล้วแหละ
ออกัสแม็กนะฮะมาเสพติดการแกล้งนะฮะ
นายมีอะไรกับไทเกอร์หรือเปล่าไทเกอร์มันบอกว่ามึงตามไปแกล้งมันตอนหลังเลิกเรียน
เฮ้ยกูสอบติดแล้วกูสอบติดแล้ว
น้องกูทำอะไรของมึงเนี่ย
มึงยัดเสื้ออะไรของมึงเนี่ย ติ่มชิบหายของผมมึงขาดตาว่ะแล้วมึงยืนอะไรเนี่ยบิดไปบิดมากูเตะทีเดียวก็ล้มแล้วมั้ง
นี่ ร่างกายอยากปะทะใช่ไหม
มาดิ
เฮ้ยเฮ้ย
แหมเดี๋ยวนี้แต่งตัวสมิธชิดเลยนะน้ำหยดลงหินทุกวัน
หินบอกว่าเป็นได้แค่พี่น้อง
ไป
เฮ้ยเอาเฮ้ย บ๊อบ เมื่อไหร่กูจะได้เป็นแฟนกับมึง มองอะไรเขาไม่ใช่ของมึง
ถ้ามึงพูดงี้อีกนะเดี๋ยวกูต่อยปากให้
ทำไมดุจังอะแทนที่จะบอกว่าเออรักกูคนเดียว
เห็นบ้านกูสภาพแบบนี้แต่พ่อกับย่าเขารักมึงด้วย
แล้วมึงอะ
เสพติดความรักจ้า
ผมชื่อป๊อป ชอบทะเล
ถ้าชื่อกูรหัสแปลว่าทะเล แม่แปลบอกชอบบอก
เสาร์นี้ไปกินข้าวบ้านกู
เมื่อกี้ยังมาด่ากูอยู่เลยกู ไม่ ไป เป็นไรเนี่ยเห็นหง่อยมาทั้งวันแล้ว
กูอกหัก
รีเมคจากซีรีส์ดังของจีนนะฮะ
มึงไม่มีความรักตอนไหน
วีคที่ผ่านมา
เป็นเพลงจีนก็มา
ใครอ่ะ ไม่เป็นไรนะไข่ย้อย ถ้าด่ากันด่าไม่อยู่เกายังอยู่
เพื่อนสนิทก็มา
ถ้าเธอทำกันแบบนี้ ไม่เหลือความเชื่อใจแล้วอ่ะ
เขาแค่อยากให้เธอสนใจอ่ะเขาไม่ชอบที่เธอให้ความสำคัญกับไอ้เพื่อนบ้านนอกคนนั้นมากกว่าเขาอ่ะ
โอ้แรงอ่ะน้องแม็กนะไม่ได้นะห้ามยอมแพ้นะลูก
ไปอเมริกาวะ แล้วอยู่กันแบบนี้แม่งไม่มีอนาคตเลย มันเอาอะไรไปคุ้มวะ
สำหรับกูมันคุ้มไงแต่สำหรับมึงอ่ะ มึงจะทิ้งกูไง
ถ้าป๊อปเขาชอบนายจริงอะแล้วเขาจะหนีนายไปทำไมอะ
จะหยุดแค่นี้หรืออดทนไปต่อ
งั้นมึงก็กลับมาคบกูต่อแล้วกัน ก็มึงหนีกูไปหากิ๊ก ตอนนี้มึงอกหักจากกิ๊ก ก็กลับสู่อ้อมกอดกูดี
ถ้าเรารักใครสักคนนะ มันก็ทำเรื่องบ้าๆได้ทั้งนั้นแหละ
ซีรีส์ดูละมุนมากเลยอ่ะ
พอ หาเกาะสักเกาะ อยู่ด้วยกันไหม
บรรยากาศดีภาพสวยโมเมนต์ได้ รอดูเลยฮะเรื่องนี้ เจอนิวเยียร์แม็กออกัสนะฮะ ว้าว รักร้ายนายเสพติดนะฮะ Addicted Heroin นะครับผม ว้าว น่าดูมากนะฮะ ก็รับชมได้เนี่ย13 สิงหาที่ VTV นะจ๊ะ ยังสะสม MST ได้ด้วยนะ <laughs> โอ้ว้าว